ขอเชิญท่านรองศาสตราจารย์รงค์ บุญสวยขวัญนะครับญัตติที่ 5.4 ขอเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมรองศาสตราจารย์ดร.รงค์ บุญสวยขวัญนะครับสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐ ขอขอบคุณที่ท่านประธาน ได้อนุญาตให้ผมได้นำเสนอ ญัตติเพื่อขอให้ สภาตั้งกรรมการวิสามัญ เพื่อที่จะศึกษาสถานการณ์กลไกกระบวนการสร้างความเป็นพลเมืองเพื่อรองรับการปฏิรูปประเทศ และยุทธศาสตร์ชาติครับ ท่านประธานครับผมคิดว่าเรื่องพลเมืองก็คือคำสำคัญของวันนี้ ความเป็นพลเมืองวันนี้นะครับ มีประเด็นที่พูดกันเยอะมาก พลเมืองในสถานการณ์ปัจจุบันจึงเป็นพลเมืองที่มีการถกเถียงว่ามีคุณลักษณะอย่างไร นี่ประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองผมจะนำเสนอต่อไปว่าแล้วกลไกกับกระบวนการที่ดำเนินการอยู่ในระยะที่ผ่านมาและควรที่จะเป็นไปใน อนาคตเพื่อรองรับการปฏิรูปและยุทธศาสตร์ชาตินั้นเราควรจะทำยังไงครับ ท่านประธานครับประเด็นแรกเลยนะครับก็คือว่าเวลาพูดถึง พลเมืองวันนี้ เป็นคำที่กว้างเป็นมโนทัศน์ที่มีความหลากหลาย หลายคนก็ให้ความหมายของพลเมืองไปตาม อคติหรือว่าค่านิยมของตัวเอง บางคนก็ให้ความหมายพลเมืองไปในทางที่ บอกว่าไม่เหมาะสมบางคนก็บอกว่าพลเมืองมีความเหมาะสมแล้วนั่นคือการไปตัดสินแล้ว แต่ที่สำคัญนะครับท่านประธานครับเวลาพูดถึงพลเมืองแล้วผมคิดว่าคุณลักษณะพื้นฐานของพลเมืองภายใต้ แผนปฏิรูปประเทศเล่มนี้นะครับ บอกว่าพลเมืองก็คืออาจจะต้องมีความรับผิดชอบ นะครับ รู้สิทธิหน้าที่ มีจิตสาธารณะอันนี้ผมคิดว่าเป็นคุณลักษณะพื้นฐานของพลเมืองที่จะรองรับการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติหรือศตวรรษที่ 21 ก็ว่ากันไปนะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งเวลาพูดถึงคุณลักษณะพื้นฐานของพลเมืองเพื่อที่จะรองรับการปฏิรูปประเทศนะครับ สำหรับผมนะครับ ผมให้ความสำคัญกับคำว่าความอดทนครับ ความอดทน ผมถือว่าความอดทนเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญของ ปุถุชนอย่างเราเราหรือเยาวชนของเราหรือลูกหลานของเราที่จะประสบความสำเร็จครับ ประการต่อมานะครับ คุณลักษณะของพลเมืองที่เราจะสร้างเขา จะต้องยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลาย อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับวันนี้ คำนี้ดูเหมือนประหนึ่งว่าใครพูดใครกล่าว ใครแถลงแล้วเท่ฮะแต่จริงๆแล้วคำนี้เวลาปฏิบัติแล้วยากมากเพราะทุกคนต่างก็พกเอาสิ่งที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นมีความเชื่อสิ่งหนึ่งแต่ถ้าหากความเชื่อ สิ่งที่เรารับรู้หรือถกแถลงหรือชีวิตประจำวันไม่ตรงกับความคิดความเชื่อที่ตัวเองเชื่อ ก็เราจะไม่ยอมรับเราปฏิเสธอันนั้นก็หมายถึงว่าคุณลักษณะของพลเมืองที่ยอมรับความคิดหลากหลายยอมรับความเป็นอื่นนะครับสิ่งเหล่านี้มันเริ่มมีปัญหาดังนั้นนะครับความเป็นพลเมืองเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐาน ในขณะเดียวกันบางคนก็บอกว่าความเป็นพลเมืองก็คือคนที่สามารถสร้างสรรค์ได้ แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าความเป็นพลเมืองก็คือต้องท้าทายต้องวิพากษ์ต้องวิจารณ์ การวิพากษ์วิจารณ์จึงอาจจะรวดเร็วโด่งดังและมีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นความเป็นพลเมืองในความหมายที่ก้าวหน้าว่าจะต้องครีเอทีฟสร้างสรรค์หรือจะต้อง criticize หรือการวิพากษ์วิจารณ์ก็อาจจะเป็นอีกความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่ง ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงครับท่านประธานที่เคารพครับนี่คือสิ่งที่ก็บอกว่าพลเมืองที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นพลเมืองเนี่ยมันจะต้องสร้างครับท่านประธาน วันนี้ เวลาสร้างรัฐไทยจะสร้างอย่างไรเพื่อที่จะขับเคลื่อน หรือเพื่อจะไปถึงจุดนี้ ที่เรียกกันว่าประเทศมีความเรียบร้อยมีความสามัคคี นี่คือยุทธศาสตร์ชาตินี่คือแผนปฏิรูปนะครับเราจะทำยังไงให้สังคมมีความสงบสุข นี่คือแผนปฏิรูปนะครับเราจะทำยังไงให้ประชาชนมีความสุขมีคุณภาพชีวิต นี่คือผมคิดว่าสิ่งที่ประชาชนพลเมืองของเราทั้งประเทศชาติทั้งสังคม ทั้งประชาชนเรามีคุณลักษณะที่ดี กลไกสำคัญในการขับเคลื่อนคนนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่ของการเป็นคนที่อยู่ในประเทศชาติที่เรียบร้อยสามัคคีสังคมที่มีความสุขหรือว่าประชาชนที่มีคุณภาพผมคิดว่ากลไกทางพลเมืองก็คือกลไกทางอุดมการณ์กลไกทางอุดมการณ์เช่นสถาบันการศึกษาศาสนาสื่อสถาบันทางวัฒนธรรมท่านประธานที่เคารพครับสถาบันเหล่านี้วันนี้สถาบันสื่อมีอิทธิพลมาก ผมกำลังจะกล่าวไปถึงประเด็นที่สองว่าถ้าเราจะเอากลไกและกระบวนการมาสร้างความเป็นพลเมืองนั้น เรื่องการศึกษา วันนี้ผมคิดว่าเรื่องการศึกษาเราจะต้องคิดทบทวนกันจึงอยากจะฝากไปถึงกรรมาธิการ สามัญเพราะว่าทราบว่าสภาไม่ได้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญซึ่งก็ด้วยความเคารพต่อคณะกรรมการประสานงานว่ากรรมาธิการสามัญจะต้องไปคิดไปจี้กันว่า กลไกทางด้านอุดมการณ์เพื่อสร้างความเป็นพลเมืองนั้น วันนี้เขาทำกันอยู่อย่างไงนะครับอันแรกเลยนะครับกลไกก็คือสื่อ ทำยังไง นะครับอะไรเป็นการควบคุม นะอะไรควรจะเป็นสื่อที่นำไปสู่ปลุกเร้า อะไรที่เป็นสื่อที่จะนำไปสู่การสร้างสมานฉันท์การอยู่ดำรงชีวิตอยู่อย่างปลองดอง การดำรงอยู่อย่างก่อให้เกิดความเคารพความรัก สื่อสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องใหญ่มีอิทธิพลมากแต่สื่อจำนวนมากก็ไม่อาจจะควบคุมได้ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อในด้านโซเชียลมีเดียนะครับ กระบวนการกลไกอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามีความสำคัญมากก็คือกลไกทางการศึกษา ซึ่งเป็นกลไกสำคัญนะครับท่านประธานครับผมนี่เคยเป็นครูประถมศึกษาอยู่เกือบ20 ปีนะครับ เห็นเลยนะครับวันนี้ โรงเรียนประถมศึกษาถ้าจะปฏิรูปเราจะปฏิรูปยังไง นะครับในเล่มนี้นะครับ หน้าที่8บอกว่าการปฏิรูปการศึกษานะครับมีวงเล็บ1วงเล็บ2บอกว่าพัฒนาการจัดการเรียนการสอนเรียนรู้สมรรถนะเพื่อตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่21ท่านประธานครับอันนี้เป็นคำสวยอยากฝากท่านกรรมาธิการสามัญนะครับไปจี้ไปกระตุ้นไปย้ำไปตรวจสอบต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบหรือผู้รับผิดชอบว่าไอ้กับการพัฒนาการเรียนการสอนทำยังไง วันนี้โรงเรียนประถมศึกษานะครับเวลาการเรียนการสอนเราก็มุ่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ต้องสุดยอด เด็กที่เรียนวิทยาศาสตร์ต้องสุดยอดภาษาอังกฤษต้องชัวร์ สิ่งเหล่านี้ ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ ทักษะ ในการได้คะแนนทักษะในการเอาคะแนนทักษะในได้คะแนนสูงๆทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านคณิตศาสตร์จำเป็นอย่างยิ่งไม่มีใครปฏิเสธครับเพราะเป็นพื้นฐานสำคัญ แต่ทักษะแห่งการอยู่ร่วมในสังคมที่ พี่น้องครูการศึกษาขั้นพื้นฐานประถมมัธยมต้องเร่งครับ ในการปฏิรูปประเทศ อยากจะรู้ว่าโรงเรียนอยากจะมอบหมายให้ทางกระทรวงศึกษาอยากจะมอบหมายให้ทางหน่วยงานส่วนกลางสพฐเนี่ย ไปดูหน่อยครับสร้างแผนปฏิบัติการเรื่องการพัฒนาการเรียนการสอนสู่การเรียนรู้สมรรถนะหมายถึงว่าสมรรถนะที่จะอยู่รวมกันในสังคมนี่ครับ ตรงนี้ให้ดีหน่อยครับ ผมไม่ทราบนะครับว่าเขาจะเรียนกันสอนกันยังไงในรายละเอียดเพราะออกมาจากโรงเรียนประถมมานานแต่รู้ว่าโรงเรียนประถมกับโรงเรียนมัธยมเนี่ยครับมีกลุ่มสาระการเรียนรู้8กลุ่มสาระ เมื่อก่อนประถมนี่5สาระตอนนี้เพิ่มมันเป็น8สาระการเรียนรู้ เท่ากับมัธยม สาระการเรียนรู้สังคมศึกษาก็แบ่งเป็น5สาระ มีประวัติศาสตร์เพิ่มเข้ามาดีนะครับที่กรรมาธิการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยได้กระตุ้นแล้วก็ส่งความต้องการไปยังฝ่ายรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่อง หน้าที่ศีลธรรมวิชาศีลธรรมก็จะทำให้นำไปสู่การปรับเนื้อหา วิชาประวัติศาสตร์ที่เราบอกว่าคนทิ้งประวัติศาสตร์คนไม่รู้ประวัติศาสตร์ผมไม่บอกว่าการเอาประวัติศาสตร์ออกจากการหลักสูตรเมื่อหลักสูตรแห่งชาติในสมัย 03 หรือหลักสูตรที่ถัดมา 21 ใครเอาออกเอาออกกันอย่างไรด้วยวัตถุประสงค์อะไรแต่พอเอาออกแล้วเราเห็นเลยนะครับว่าวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าคนไม่รู้รากเหง้าของชุมชนตัวเองถ้าคนไม่รู้รากเหง้า ถิ่นฐานบ้านเกิดบ้านเมืองของตัวเองก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันเพราะงั้นสาระการเรียนรู้ทางสังคมศึกษาเหล่านี้ ต้องใส่เข้าไปแต่ประเด็นอย่างนี้ครับท่านประธานครับอยากฝากไปยังกรรมาธิการครับ การสร้างความเป็นพลเมืองให้รักให้ตระหนักให้เรียนรู้ให้อดทนให้อดกลั้นให้มีความรับผิดชอบมันไม่สามารถที่จะเปิดอยู่ในวิชาใดวิชาหนึ่ง กระบวนการเรียนการสอนของท่านครูบาอาจารย์ทางกระทรวงศึกษาทางสพฐหรือทางสำนักงานเขตพื้นที่แม้กระทั่งท่านศึกษาคณะกรรมการสามัญจังหวัด ต้องไปกำชับ ต้องไปเอื้อต้องไปสร้างโอกาสหรือไปกระตุ้นให้พี่น้องผู้ประกอบวิชาชีพครูเนี่ยได้จัดการเรียนการสอนเพื่อเสริมสร้างสิ่งเหล่านี้ ให้แรงขึ้นเพียงพอกับที่เราเพิ่มคะแนนวิชาคณิตศาสตร์เพียงพอกับเราเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางวิชาวิทยาศาสตร์ เพราะงั้นวิชาทางด้านสาธารณสังคมพวกเราเนี่ยการดำรงชีวิตอยู่การอยู่ร่วมกับคนอื่นการปฏิบัติตาม กฎหมายสิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นเรื่องที่จะต้องบูรณาการการเรียนการสอน สิ่งที่ท้าทายและอยากจะฝากไปตรงนี้ก็คือว่า กระทรวงศึกษาจะต้องเอาใจใส่ตัวตรงนี้นะครับผมไปตรวจสอบดูครับท่านประธานครับไปตรวจสอบดูรายงานความคืบหน้าในการดำเนินงานตามแผนปฏิรูปประเทศอันนี้เอามกรามีนาปีที่แล้วนะครับ บอกว่าเขาทำอะไรด้านการศึกษา เขาบอกว่าด้านการศึกษาเนี่ยได้บุกเบิกการจัดการศึกษาระดับโรงเรียนกลุ่มโรงเรียนการจัดการระดับพื้นที่โดยให้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางยกระดับคุณภาพการศึกษาผ่านการขับเคลื่อนการศึกษาที่เป็นอิสระ ว่าเสร็จนะครับ สิ่งที่เป็นรูปธรรมก็คือกระทรวงศึกษา วงเล็บสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดระยองดำเนินการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมศึกษาจังหวัดระยองหมายถึง Action Plan ประจำปี 63 จบแค่นั้นนะ ท่านประธานครับ ยังไม่เห็น ยังไม่อาจคาดหวังได้ว่ากระบวนการเรียนการสอนเนี่ยถูกหยิบมาเป็นส่วนหนึ่งมาเป็น keyword มาเป็นสาระสำคัญในรายงานการปฏิรูปประเทศ ผมจึงอยากจะฝากนะครับว่าครูวันนี้นะครับเขาคาดหวังมากเด็กก็มีน้อยโรงเรียนก็ยุบกันไปเรื่อยๆหรือขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆแต่พี่น้องครูเนี่ยเขาอยากจะทำงานการเรียนการสอนเพื่อให้ลูกหลานที่เขาสอนเนี่ยกลายเป็นคนดี นะครับ ปัจจัยที่เอื้อต่อ การจัดการเรียนการสอนของเขางบประมาณ ท่านครับท่านประธานที่เคารพเรื่องงบประมาณก็เป็นสถานการณ์เป็นกระบวนการอีกอันหนึ่งที่ต้องไปดูกันนะครับต้องไปดูหลายโรงเรียนนะครับผมยกตัวอย่างก็ได้ครับท่านประธานครับที่โรงเรียนวัดบ้านมะม่วงสองต้นอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชใกล้ๆกับองค์พระธาตุนครศรีธรรมราชนะวันนี้ครูไม่พอนะครับเด็กก็ลดน้อยลงแต่ ผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูจำเป็นจะต้องจัดการเรียนการสอนซึ่งครูมีน้อยอยู่แล้วก็ต้องไปเลี้ยงน้ำชาเพื่อเอาเงินเนี่ยมาเป็นค่าตอบแทนให้กับครูใน1ปีอันนี้เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ครับที่ผ่านมาเพราะตัวงบประมาณเหล่านี้จะต้องเติมเข้าไปเพื่อที่จะเป็นเงื่อนไขปัจจัยที่จะทำให้พี่น้องครูได้จัดการเรียนการสอนเชิงบูรณาการเพื่อพัฒนาทักษะนั่นเป็นประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งนะครับอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับก็คือมหาลัยครับท่านประธานครับ การพัฒนาเรื่อง ความเป็นพลเมืองเนี่ยในระดับประถมในระดับมัธยมคล้ายๆกัน แต่พอไปสู่มหาลัยครับท่านประธานครับมีวิชาอะไรมีใครรับผิดชอบเรื่องความเป็นพลเมืองดีความเป็นนักศึกษาที่ดีความเป็นบัณฑิตที่ดีซึ่งเป็นภาษาสวยๆท่านประธาน หน่วยงานที่รับผิดชอบในมหาวิทยาลัยเรื่องนักศึกษาที่ดีหรือความเป็นพลเมืองดี Good Student ก็คือฝ่ายกิจการนักศึกษาส่วนกิจการนักศึกษาหรือรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาซึ่งไม่ได้มีผลต่อการประเมิน คะแนนเลยครับท่านประธาน ท่านประธานครับนอกจากนั้น ในวิชาอื่นๆวิชาไหนบ้างครับในมหาลัยนะครับท่านประธานครับ กลุ่มที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของลูกๆนักศึกษาของเราก็คือกลุ่มเพื่อนกลุ่มชมรมกลุ่มสโมสรนักศึกษารวมไปจนถึงหลักสูตรครับเช่นหลักสูตรที่ผมสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์นี่ผมยกตัวอย่างนะครับว่าทั่วประเทศมหาลัยต่างๆนี่มีหลักสูตรไหนอะหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์หลักสูตรพยาบาลแต่ละหลักสูตรเหล่านี้ครับท่านประธานครับ จะต้องเป็นกลไกสำคัญจะต้องทรัพยากร top up ทรัพยากรลงไป เพื่อที่จะให้คณะคณาจารย์เนี่ยบริหารหลักสูตรเพื่อที่จะสร้างความเป็นพลเมืองดีให้ได้ ความเป็นพลเมืองดีไม่ปรากฏอยู่ในวิชาใดวิชาหนึ่งแต่ความเป็นพลเมืองดีจะต้องถูกบูรณาการจากคณะกรรมการบริหารหลักสูตร ในมหาลัยหลักสูตรจึงเป็นหน่วยสำคัญรองจากฝ่ายกิจการนักศึกษาที่จะดูแลหรือมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมอันพึงประสงค์ของนักศึกษา ท่านประธานที่เคารพหลักสูตรที่สำคัญนะครับ ในหลักสูตรนั้นก็มีวิชากลุ่มวิชาหนึ่งเขาเรียกวิชาพื้นฐานครับท่านประธานถ้าสมมติว่าเรามี145หน่วยกิต วิชาพื้นฐานหรือวิชา GE เนี่ยก็มีประมาณ15หน่วยกิต20หน่วยกิตก็แล้วแต่มหาลัยไหนจะกำหนดรายละเอียดนะครับ วิชาพื้นฐานเหล่านี้จะต้องถูกสอนให้เด็ก นักศึกษารักความเป็นสังคมรักในการอยู่ร่วมกันรักเคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง ยอมรับกฎเกณฑ์ ในมหาลัยจึงไม่ใช่เป็นพื้นที่ของการวิพากษ์วิจารณ์ผลิตคนวิพากษ์วิจารณ์แบบไม่รับผิดชอบแต่ในมหาลัยจะต้องผลิตบัณฑิตหรือผลิตนักศึกษาหรือเบ้าหลอมนักศึกษาให้เป็นคนที่สร้างสรรค์อยู่ร่วมกับคนอื่นมีจิตสาธารณะไม่เห็นแก่ตัวอดทนสู้ต่อสิ่งยาก สิ่งไหนยากๆสู้ ท่านประธานครับลองดูนะครับวันนี้เราเห็นคนรุ่นใหม่เนี่ย เปลี่ยนงานกันเป็นว่าเล่น นะครับ เห็นกับ ความวัตถุมากกว่าความรู้สึกของจิตใจอันนี้มีตัวอย่างมากมาย สิ่งเหล่านี้ครับผมคิดว่าเนื้อหาสาระของหลักสูตรพื้นฐานหรือ GE นะครับวิชา General Education เนี่ยหรือว่า GE ในมหาลัยเนี่ยจะต้องถูกบูรณาการ ขวากกันมาธิการนะครับเข้าไปดูว่าในมหาลัยช่วยพี่น้องคณาจารย์เขาว่าวิชาเหล่านั้นเขาจะอยู่ยังไงการบริหารหลักสูตรเขาจะอยู่ยังไงควายกิจการนักศึกษาเขาจะอยู่ยังไงผมเชื่อมั่นนะครับว่าวันนี้ รัฐบาลเราเนี่ย เก่งส่งเสริมให้มหาลัยนี่พัฒนาทำวิจัยทำโน่นทำนี่คณาจารย์ทำโน่นทำนี่ได้นักศึกษาทำโน่นทำนี่ได้นะครับมีความก้าวหน้าผมเชื่อมั่นนะครับ ได้ฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาหรือรัฐมนตรีอวออกทีวีแล้วเห็นว่าไม่กี่ปีเราจะไปดวงจันทร์กันเห็นสิ่งโน้นเห็นสิ่งนี้เราเห็นนะครับว่าเรากำลังจะผลิตวัคซีนโดยคนไทยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเองได้โควิดเนี่ยครับมันมีการวิจัยกันอยู่แล้ว เชื่อครับผมเชื่อเก่งเหล่านั้นเชื่อ ทักษะในการดำรงอาชีพในการที่จะเอาเงินเดือนต่อไปนี่ผมเชื่อแล้วก็ต้องทำเต็มที่แต่ในขณะเดียวกันทักษะในความเป็นสังคมในการอยู่ร่วมกับคนอื่นในความมีอดทนสิ่งเหล่านี้ อยากจะให้กรรมาธิการอยากจะให้กระทรวง อยากจะให้คณะกรรมการ อุดมศึกษา จี้ลงไป กำชับ ติดตามผล หรือแม้กระทั่งอาจจะเปลี่ยนครับท่านประธานครับเปลี่ยนโครงสร้างหน่อยวันนี้ได้ไหม ลองให้ชุมชน ให้พื้นที่ให้ปราชญ์ชาวบ้านสามารถที่จะประเมินผลการเรียนรู้ของเด็กได้ ทั้งระดับอุดมศึกษาหรือระดับประถมสิ่งเหล่านี้ครับผมคิดว่าวันนี้ด้วยความเป็นห่วงครับท่านประธานครับว่า ความเป็นพลเมืองของเราเนี่ย เราจะมีปัญหาในอนาคต เหมือนกับที่เรากำลังมีประเด็นปัญหาเรื่อง ความคิดความเชื่อของผู้คนซึ่งแสดงออกในคุณลักษณะของความเป็นพลเมืองเพราะฉะนั้น หน่วยงาน หลายหน่วยงานกลไกหลายกลไกแต่ผมกล่าววันนี้กล่าวเฉพาะเรื่องในอุดมศึกษากับประถมศึกษาก็อยากให้ มัธยประถมศึกษา ประถมศึกษาหรือการศึกษาขั้นพื้นฐานและมหาลัยเนี่ยครับ มี ความตื่นตัว นะครับหรือได้รับการสนับสนุนได้รับการดูแลมีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน นะครับระยะ5ปีปี65ปี70ปี75มีแผนที่ชัดเจนว่าเรามีแผนที่จะสร้างความเป็นพลเมืองอย่างไรในแต่ละ สถาบันอุดมศึกษาหรือแต่ละโรงเรียนหรือแต่ละเขตพื้นที่แล้วก็จะได้เอาแผนการสร้างความเป็นพลเมืองเหล่านั้นนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งประกอบกันในการขอรับงบประมาณแล้วก็จะทำให้ครูบาอาจารย์เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาทำงานเต็มที่อยากทำในขณะเดียวกันรัฐบาลกลางก็เอาใจใส่งบประมาณก็เอาใจใส่ไม่ต้องไปคิดมากเรื่องการเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนสีเปลี่ยนตำแหน่งแบบนี้พี่น้องครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นชาวมหาวิทยาลัยหรือชาวการศึกษาขั้นพื้นฐานก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนประเทศภายใต้การปฏิรูปแต่ว่า ตัวงบประมาณแน่ งบประมาณแน่ก็จะต้องมาจากแผนปฏิบัติการหรือแผนพัฒนาที่ถูกสปลิตออกมาจากเล่มนี้นะครับ ผมจึงฝากให้ทางกรรมาธิการนะครับเข้าไปดูเรื่องนี้เพื่อที่จะติดตามทวงถามเพื่อจะตรวจสอบหรือกระตุ้นต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบครับก็ขอฝากสิ่งเหล่านี้หวังกันอย่างยิ่งว่าถ้าทำได้แบบนี้อย่างน้อยที่สุดความเป็นพลเมืองที่ดี การที่เราเห็นลูกหลานของเรามีพฤติกรรม น่ารักในขณะเดียวกันไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างพลเมืองที่เป็นหนุ่มสาวกับพลเมืองที่เป็นผู้ใหญ่ เราคงไม่ได้ยินคำว่ามนุษย์ลุง มนุษย์ป้าซึ่งหมายถึงการดูถูกระหว่างวัย เราต้องการลดช่องว่างสิ่งเหล่านี้ ถ้าสิ่งเหล่านี้ที่จะลดช่องว่างได้ สภาแห่งนี้ จะต้องจี้ไปยังหรือชี้ไปหรือนำเสนอแนะไปหน่วยงานที่ปฏิบัติให้ช่วยกันว่า พลเมืองต้องช่วยกันทำนะครับ ทำเรื่องพลเมืองด้วยส่วนจะไปทำทักษะอย่างอื่นทางอาชีวะที่เพื่อน สมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติได้พูดแล้วดีทั้งนั้นแหละครับ แต่ผมขอฝากสิ่งเหล่านี้เพื่ออะไรครับเพื่อประเทศชาติสงบเรียบร้อยสามัคคีเพื่อสังคมเราจะได้มีความสุขและประชาชนจะได้มีคุณภาพ ตามเป้าหมายของการปฏิรูปประเทศครับท่านประธานครับขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ